สวัสดีครับ ผมเบริฟเฟอร์ นี่คือเกม The Last of Line เอ้ย The Last Jedi เอ้ย The Last of the Ring เอ้ย The Last of Us เอ้ย ถูกแล้ว part ที่สิบผีดำ Oh yeah เราน่าจะขึ้นทางนั้นได้
Oh, it's too high.
โอ้ย สูงไป
Let's see what we can find.
ลองหาอะไรมาต่อขาดูแล้วกัน ต้องไปหาบันไดมาวางนะครับ มาทางนี้เลย บันไดอยู่ซ้ายเช็คขวามีของบนเคาน์เตอร์ น้ำตาล ข้างในมีจุดสังเกต
Oh, I really miss coffee.
เฮ้ย คิดถึงกาแฟจังเลย โจเอลเป็นคนที่ชื่นชอบกาแฟ ช่างน่าเสียดาย ที่ยุคนั้นไม่มีสตาร์บัค อดแดกไปนะลุง เฮ้ย ชิบหายแล้ว ลืมอ่านเอกสาร part ที่แล้วตอนอยู่ในห้องสมุด กำลังรีบๆ stealth ไม่ได้เปิดอ่าน เออ เดี๋ยวมาย้อนอ่านดูซะ ชื่ออะไรวะ Abandon อะไรสักอย่าง ถ้าจำไม่ผิด เศษเหล็ก เปิดกระเป๋า ครับซะก่อนเดี๋ยวลืม โอเค มีชิปสามเล่ม Artifact Abandon อะไรสักอย่าง อ่า นี่ไง Abandon Zone Note เกือบลืมแล้วไหมล่ะ กัปตันแมคเคนซี่ ศูนย์กักกันโรคแอตแลนตา สิบสี่ เดือนแล้ว ที่การประท้วงกลายเป็นเหตุนองเลือด เราสูญเสียไปเยอะ และบอกได้เลยว่าเรากำลังจะเสียเขตนี้ไป ถ้าเรายังอยู่ต่อแล้วก็เราโดนประชาชนแขวนคอแน่ๆ รอรับคำสั่ง กัปตันแมสโทรส เหตุผลนี้นี่เอง ที่จุดตรวจล่าสุดที่เราเพิ่งผ่านมามันโดนยึด ไม่มีทหาร มีแต่ศพทหารโดนแขวนคอ story มันอยู่ในเอกสารฉบับนี้แล้ว ดีแล้วที่กลับมาอ่าน จะได้เข้าใจอะไรมากขึ้น ไต่ขึ้นไป เลี้ยวขวา
Come on up.
ขึ้นมา แวะเก็บของหน่อย อยากได้กระสุนกับเศษเหล็ก อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับอาวุธ มันจะทำให้การเดินทางของเราง่ายขึ้นเยอะ กระเป๋าสัมภาระ เอกสาร Note to staff บันทึกแจ้งพนักงาน รหัสตู้นิรภัยสำหรับเก็บของมีค่าของลูกค้า เปลี่ยนเป็น สองสองหนึ่งศูนย์ห้าหก ได้เรื่อง ขวางบันได ขึ้นไม่ได้ หาทางกลับลงไป แล้วหาตู้เซฟให้เจอ ตู้เซฟอยู่แถวนี้แหละ อ่ะ เห็นละ อยู่ตรงเคาน์เตอร์ reception นี่ไง เราก็ต้องเดินเข้าไป สวัสดีครับ เช็คอินครับ พนักงานต้อนรับไปไหนหมด หยิบยามาห้า ยามาฮ่าอีกแล้ว ยามาฮ่าควรจะมาสปอนเซอร์รายการผมได้แล้วนะเนี่ย มีของให้เก็บ รถเข็น bellboy อยู่ในนี้เต็มไปหมด มึงเอาเข้ามายัดไว้ทำไม แผนก bellboy อาจจะอยู่ชิดกับ reception ก็ได้ มา เปิดตู้ อุ้ย เพียบ ชิปอัปเกรด แทงได้สามทีแล้วคราวนี้ เสริมแรง Stealth Combat Weapon เอาเล่มเดียวกันเลย บทที่สอง เพิ่มความทนทานของใบมีด การทำให้ใบมีดใช้งานได้นานขึ้น จะช่วยทดแทนความน้อยนิดของทรัพยากร ที่พูดมาก็มีเหตุผล ทำไมมีหนังสืออะไรทำนองนี้อยู่ในโรงแรมด้วยวะ <laughs> มึงจะไปเชือดลูกค้าเหรอ หรือลูกค้าจะมาเชือดพนักงาน แต่ก็ดี ชิปเราแทงได้สามที ทำให้เกม stealth เราเร็วขึ้น แต่ถ้าไม่จำเป็นก็รัดคออยู่ดี ประหยัดให้ได้มากที่สุด หลบไปเอลี่ ลิฟต์ไม่น่าจะขึ้นได้สภาพนี้
Okay,
โอเค
we need to lighten the mood.
มาแก้เซ็งหน่อยดีกว่า
Ready?
พร้อมไหม
It doesn't matter how much you push the envelope, it'll still be stationary.
เราไม่ควร ทำความผิดต่อหน้าซองจดหมาย เพราะว่ามีจ่าหน้าซอง
What is that?
อะไรวะเนี่ย
Joke book, no pun intended,
หนังสือ มุก ไม่ได้ตั้งใจจะกาก แต่มันยากที่จะคิด
Volume two,
มุก
by Will Livingston.
โดยวิลลิฟวิงสตัน อันนี้กูเติมเอง
Let's keep going.
ไปต่อเถอะ
I tried to catch some fog earlier.
หมอกอะไรเอ่ยสีขาว
I missed.
หมอกหงอย <laughs> อันนี้กูเติมเอง เพราะโจ๊กฝรั่งคนไทยไม่ get
Do you know what's not right?
รู้ไหมอะไรไม่ขวา
Left.
ซ้าย
<laughs> Yeah.
ใช่
<laughs> That's awesome.
<laughs> โจเอลตอบถูกด้วยเว้ย เจ๋งไปเลย
What does a pirate say while eating sushi?
โจร สลัดทำไม ถึงชอบกิน ซูชิ
I don't know what.
ไม่รู้
Ahoy!
โอ้ โหย
Pass me some soy.
ก็เพราะมันแดกแต่สลัดจนเบื่อแล้ว
I don't get it.
<sighs> ไม่เข้าใจอ่ะ
People are making apocalypse jokes like there's no tomorrow.
คนที่ไม่ ขำมุกของเบริฟเฟอร์ แสดงว่าเยี่ยวยาก
Too soon.
เพราะเป็นคนหำเล็ก
Okay, I'm all joked out.
โอเค มุกหมดละ ไปได้สักที <laughs> บางอันผมเติมเองนะครับ เพราะถ้าแปลไปตรงๆ เดี๋ยวแม่งจะไม่เข้าใจ ตลก ฝรั่ง
Watch your step.
เดินระวังด้วย เพราะบันไดมันอันตราย ลิฟต์โคตรเน่าเลย มึงอย่าหวังว่าจะขึ้นได้ โอเค มีรูให้เข้า เฮ้ย คน
Oh, shit.
เฮ้ย เชี่ยละ
Get down, get down.
ก้มลง มีคนคุยกัน เดี๋ยวนะ ตอนนี้เหลือกี่คน สัปดาห์นี้มีห้า
Hey, I'm not complaining.
แต่เฮ้ย กูไม่ได้บ่นนะ
I bet you're not.
ก็หวังว่ามึงจะ ไม่
We done here?
จบยัง
We got another floor to check, man.
เราเหลืออีกชั้นที่ต้องเช็คนะเว้ย
Check for what? I ain't seen a clicker in weeks.
เช็คหาอะไร ไม่ได้เห็น clicker เป็นสัปดาห์แล้ว
It's because we're thorough. We're gonna keep being thorough.
เพราะเรารอบคอบไง แล้วเราจะรอบคอบต่อไป
Wrap this up, right?
ไปจัดการให้มันเสร็จๆ
All right, whatever.
เออ เอาเถอะ แตกแถวแล้ว โอเค เข้าเลย จับ มานี่
Look, man,
เฮ้ยพวก
we work something out, okay?
ใจเย็นค่อยพูดค่อยจา กูไม่คุยกับมึงหรอก เหตุผลก็เพราะว่า มึงจะพูดไม่ได้อีกต่อไป ไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องดิ้น เออ หลับไปซะจะได้คุ้มค่าเช่า
Oh my God.
กระสุนสองนัด ไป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  เดี๋ยวเพื่อนมาเห็นซาก เราทิ้งผลงานเอาไว้ ขวด หยิบมา ห้องตรงข้าม semi-auto เฮ้ย เราพักกินอะไรก่อนดีป่ะ ไม่เอาอะอีกสักชั่วโมงแล้วกัน เราค่อยกินอะไรก่อนกลับแคมป์ โจรคุยกัน
Sounds good.
ก็ดี มีอาหารแห้งด้วยนะ แม่ไอสัตว์ปล้นมาทั้งนั้น จับ เสียใจด้วยมึงคงไม่ได้ไปร่วมวงกับเพื่อนมึง ฆ่าหมกห้องน้ำ <coughs> รัดคอ ไม่ต้องหายใจ เปลืองออกซิเจนโลก ตายไปซะ ไอ้พวกเศษขยะ เอาไม้ติดตะปูมาดีกว่า กูจะกดสลับทำไม แอลกอฮอล์มันเต็ม จิ๋มกระป๋องลูกที่สอง โอเค ถือปืนไว้ ไปเอลลี่ ข้างนอกไปได้ มีรู นี่น่าจะเป็นห้องสูตรแน่เลย มีระเบียงส่วนตัวอย่างนี้ ที่นี่เคยหรูนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ จากหรูกลายเป็นเละ เช็ค เคลียร์ เพดานทะลุ น่าจะเหยียบเฟอร์นิเจอร์ปีนขึ้นไม่ได้ ถ้ามึงจะวางไว้ขนาดนี้ เกะว่าง ปีนเลยแล้วกัน เช็คก่อน ไม่ใช่ขึ้นไปเจอแจ็คพอต โอเค เคลียร์ มาโผล่ห้องน้ำชั้นบน กำแพงทะลุ แอลกอฮอล์เต็ม สกอตเทปเต็ม ข้างซ้ายมีสอง อยู่ไกลๆ ในอ่างน้ำมีซากศพ ชายหญิง
Oh, creepy.
อุ้ยอย่างหลอน น้ำแม่งดำเลยอะ
Guess they took the easy way out, huh?
พวกเขาคงอยากจะตายสบายๆ
It ain't easy.
มันไม่สบายหรอก
For many, it was better than letting a clicker or a hunter do it for 'em.
สำหรับ หลายคน มันดีกว่าโดนคลิก เกอร์แดก หรือถูกโจรจับไปเชือด
Trust me,
เชื่อฉันเถอะ
it ain't easy.
มันไม่สบายหรอก แต่มันก็เป็นทางเลือก เลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง เร็วๆแบบไม่ต้องทรมาน โอเค แถวนี้น่าจะเคลียร์ เดินเช็คของ ในห้องพัก เปิดได้แค่บางตู้ บางตู้ก็เปิดไม่ได้ ห้องน้ำ น่าจะมีของ ไม่มีว่ะ มีแต่ก้อนอิฐ ก้อนอิฐเต็มไปหมดเลย เช็ค ต้องคอยเช็คเป็นระยะเผื่อตกหล่น เล่น stealth ต้องรอบคอบ โอเค ตรงนี้แม่งเคลียร์มาก ไม่มีทั้งของไม่มีทั้งคน backtrack กลับไปเฮียมีสาม สัตว์เมื่อกี้เห็นแค่สอง เสียงไอ เสียงไอมาแล้ว
Uh.
Yeah, I hear it too.
เฮ้ยมันกันตรงมาทางนี้ มันแยกไปสองตรงมาทางนี้ตัวหนึ่ง ย้อนกลับ ย้อนกลับดีกว่า มุมอับไม่มีที่แอบ ในนี้ได้ไหม แอบในห้องพัก มันตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยว่ะ มันเลี้ยว งั้นกูแอบในห้องน้ำ ข้างๆศพแล้วกัน เฮ้ย มันเดินเข้าห้องด้วยเว้ย คิดถูกจริง แต่มันเดินเลยไป อ้าว เสร็จกูสิครับ ประชิดตัว จับ รัดคอแม่งเลย อยู่ในตึกจะใส่หมวกกันน็อกทำเหี้ยอะไร เออ ตายห่าซะ
Oh, man.
รัดกระเดือกแม่ง โอเค อีกสองตัวแยกเข้าห้อง เป้าหมายน่าจะอยู่ตรงหน้า ตรงที่มีไฟ สองตัวอยู่ไกลไม่เป็นไร สองตัวอยู่ในห้อง ผ่านไปเลยได้อยู่นะ ไม่ต้องไปเสียเวลากับมัน ผ่านไปง่ายๆเลย เช็ค มันกำลังจะเดินออกมา ไม่รู้มันจะหันทางไหน หันหลัง ถ้าเข้าประชิดเดี๋ยวแม่งหันมา ลดความเสี่ยง ยิงเข้ากลางหลัง ตายทันที ไปเก็บธนูคืนมา อ้าวแม่งหักเลย อดวะ ไหนๆก็มาแล้ว แวะดูของซะหน่อย ตู้เย็นเล็ก เอ้ย มีของด้วย อาหาร เก็บไม่ได้เต็ม กรรไกรผ้า ผ้าก็เต็ม ส้วมก็เต็มครับ ล้นเชียว โอเค กลับไปทางเดิม เอลลี่นั่งรออยู่ เช็คซ้าย เคลียร์ หน้าลิฟต์ มีบันได ตามเอลลี่ไป
Hey,
เฮ้
it looks like there's a ladder inside this elevator.
ในลิฟต์มีบันไดด้วย
Hold up, let me try to open it.
โอเค เดี๋ยวลองแง้มดู รอเดี๋ยวนะไอ้หนู มา เปิด แง้มลิฟต์ด้วยมือเปล่า เอ้ย เอ้ย เออ ลิฟต์แม่งอย่างเก่า โจเอลแง้มออกด้วย นี่โจเอลหรือเครโทส โอเค เข้าไป ปีนบันได
Let's see where this goes.
ดูซิมันจะพาเราไปไหน ลิฟต์โทรมๆในตึกโทรมๆที่พร้อมจะถล่มทุกเมื่อ
It's gonna be a tight fit.
มันก็จะแคบๆหน่อย
Just in case.
เผื่อไว้ก่อน เอลลี่ปิดประตูลิฟต์เมื่อกี้ โอเค โดดลงไป โอ้ยโว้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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพัง ใจเย็น ต้องส่งเอลลี่ขึ้นไป มายัง ค่อยๆโดดนะเบาๆ ตัวหนักใช้ได้นะเราเนี่ย มา ขึ้นได้ละ
You find me something to climb on.
หาอะไรมาให้ปีนหน่อย โอเค สองตัว ไป เหยียบเลย นั่นแหละ ฮุบเชี่ยละ สลิงขาดเออ หลังกระแทกลิฟต์ บาดเจ็บบริเวณแขนนิดหน่อย แขนเดาะ แต่ยังไม่หักโจเอลโจเอล
I'm all right!
ไม่เป็นไร เออ
Are you okay?
เธอโอเคนะ
No!
ไม่
You scared the shit out of me!
ตกใจหมดเลยปะโถเอ้ย เอลลี่รออยู่ข้างบน คาดกันจนได้ เอาไงดีวะกู ฉันจะลงไปรับไม่
Stay out there!
รออยู่นั่นแหละ
I'll make my way up to you.
ฉันจะขึ้นไปหาเอง มากับ Bay Riffer ครับ แต่วันนี้กลายเป็นเบลิฟค้าง
I'll try.
จะพยายาม ลิฟค้างอย่างเดียวไม่พอ แม่งลวงด้วย อย่างซวย
All right.
เฮ้ย
Where to now?
ไปไหนดีวะกู เออเออเออ หลอดไฟ หลอดไฟ โอเค แปลว่ามาถูกทาง ก็คงต้องดำน้ำลงไปแหละเนาะ ฮึบเอ้ย มืดมืดนี่แหละ ยังดีมีไฟฉายช่วย โอ้ยทั้งมืดทั้งสกปรก มึงเอ้ยดำน้ำกับซากศพ ห้ามอ้าปากเด็ดขาด ลืมตาในน้ำแบบนี้ไม่บอดก็บุญละ เชื้ออะไรต่อมีอะไรที่มันสัมผัสกับดวงตาเรา เสี่ยงโรคมากๆ
Maybe that doorway.
เฮ้ย นั่นมีประตูอะ ห้องเก็บของ ที่มีของเพียบเลย กวาดให้หมด เศษเหล็กยี่สิบห้าของใช้นิดหน่อย เจ๋ง ตรงนี้มีประตูไป West Tower บี หนึ่ง
Over there.
โอเค ตอนนี้เราอยู่ชั้นใต้ดินนะ บี หนึ่ง Basement ติดลูกกรงว่ะ
I need to find a way around this gate.
ต้องหาทางอ้อมลูกกรงนี้ไป ทางไหนอ้อมได้บ้างครับ ขวาไปได้ไหม ไม่ได้ว่ะ กำแพงล้วน ตรงนี้ก็โดนกั้นไว้ แล้วถ้าข้างล่างล่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดำลงไป ฮึบ อืม โอเค ข้างล่างมีรู ไป ได้ปะวะ ได้ดิ นี่ไง มีแสงลอด โอเค ถูกต้อง มาโผล่อีกฝั่ง คลำทางไปเรื่อยแล้วกู ผังอาคารมันเสียหมดละ ถล่ม
Damn it, spores.
แม่งเอ้ย สปอร์ ใส่หน้ากากก่อนเลย กรองฝุ่นพิษ ทางไหนเป็นทางไหนกูไม่รู้ละ เฮ้ย เสียงหนู เย็ดเข้ โคตรฝูงหนู ฮิวโก้ช่วยกูด้วย อามิเซียก็ได้ แม่งนึกถึงเกม A Plague Tale เลย เพิ่งเล่นจบไปครับ ดูสิ ชั้นวางของมีอะไร มีขวด มีกระสุน มีดินปืน เต็มหมดแล้ว บรรจุซะ สบายใจ ห้องนี้อะไรเนี่ย เหมือนห้อง boiler ห้องสำหรับทำความร้อน มีเนินคือ เอ้ย Stalker ไอ้เชี่ยพวกนี้มันจะเงียบมาก ฟังไม่ได้ยินอะ ใช้กลิ่นล้วนๆ เครื่องปั่นไฟ โอเค Stalker กับเครื่องปั่นไฟ กูวางระเบิดดักไว้ก่อนเลยแล้วกัน อืม ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันวิ่งเข้ามาจะตุ้มทันที มันเป็น proximity มา ดึง โอ้ย บึ้มแล้วจ้า มันมาจริงๆ เร็ว ติดแล้ว โอเค มึงเตรียม มึงเตรียมเลย ก็มาดิครับ Stalker ไอสัตว์ อีกสองตัว ยิงกระบาล อีกตัวหนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย มันอออยู่ด้านหลัง อีกตัวหนึ่งเข้า ยิงหัว มาปะมาปะหลังตู้ เข้ามา เอาสิบสองเกตไปแดกซะ หลังชนฝาหมาชนตรอก ลูกซองยิงออกไปข้างหน้า นั่นแหละ ไม่ตาย ซ้ำ หัวกระจาย อีกว่า โหลดล้อโหลดล้อ อีกตัวหนึ่ง เข้ามา เอ้ย ไม่โดนเฮ้ยข้อดีของลูกซองคือมันกระจาย ยิงถากๆมันก็ตาย ขอแค่ใกล้เข้าไว้ อยู่ไกลระยะกลางลูกโม่ดีกว่า มา หัว แตก แตกไหม โอเค จบ หมดยังวะ โอเค เวลาโดนลุมเอาหลังชนฝาไว้ แต่ต้องมั่นใจว่ามึงจะยิงทัน เพราะถ้ายิงไม่ทันแล้วก็หนีไม่ได้ครับ จนตรอกทันที มันมีข้อดีข้อเสียนะ ระหว่างวิ่งไปทั่วกับเอาหลังชนฝา หลังชนฝาคือเราไม่โดนมันล้วง โดนมันโอบแน่ๆ แต่หนีไม่ได้ แต่ถ้าวิ่งลุย โอเพนนิ่งรอบตัวเราเยอะมาก โดนเข้าได้ทุกทาง โอเค ตามสายไฟไป เอ๊ะ เปิด ดินปืน เศษเหล็กกระสุน ว่าง กรรไกร สกอตเทปเต็ม อย่าเดินจนเพลิน คอยฟังเสียงไว้ด้วย พวกเหี้ยนี้ไม่ได้ยินก็จริง แต่ถ้ามันวิ่ง เราจะจับเสียงได้ ไอ้พวกนี้น่าจะติดเชื้อมาระยะหนึ่งละ ไม่ใช่ clicker แต่กำลังจะกลายเป็น clicker เป็น clicker ที่วิ่งได้ และตาไม่บอด สังเกตจากดอกเห็ดที่งอกบนหัวมัน มีคนเอาเก้าอี้มาค้ำประตูด้วย Boiler Room Laundry Room ห้องซักรีดเหรอ ลองไปที่ห้องซักรีด เพราะสายไฟมันเชื่อมไปทางนั้น อันนี้คือออฟฟิศ ห้อง Security มีวงจรปิด มีคีย์การ์ด Hotel key card คีย์การ์ดกูก็ดู The Hotel Grand การ์ดรูด คีย์การ์ดสำหรับประตูนิรภัย The Hotel Grand แจ็คซาลิวินสกี้ ดีนะไม่วิสกี้ เดี๋ยวเมาแย่ โอเค ทีนี้เราก็ต้องหาประตูสำหรับรูดการ์ดใบนี้ ไอ้เนินตรงนี้ที่ทีแรกเราไม่ได้ขึ้น เพราะ stalker วิ่งตัดหน้า เราจะไปที่ห้องซักรีด ตามสายไฟไป สายไฟมาเชื่อมกับ floodlight นี่คือทางออก ฟังดูคร่าวๆไม่น่าจะเหลือ stalker แล้ว เราเก็บไปหลายอยู่เมื่อกี้ พอจะมีอะไรที่มันใช้ประโยชน์ได้บ้างไหม ไม่มีเลย มีอิฐโง่ๆก้อนหนึ่ง เช็ค ระแวงครับ ไม่เชื่อ มันง่ายไปอะ หมดแล้วจริงดิ ยังมีรังเห็ดอยู่เลยเนี่ย ลงไม่ได้ โอเคเจอละ นี่ไง แท่นรูดการ์ด นี่มีขวด ไม่ต้องเอา เปิด ไม่ได้ แน่นอนต้องเอาการ์ดรูด ฟาบเข้าให้ เขียว สีเขียวผ่านตลอด เฮ้ย กว่าจะได้ออก แม่ง ถอดหน้ากากไปเลย
Uh, so much for that.
เฮ้ย เหนื่อยเว้ย
Gotta find Ellie.
ไปหาเอลลี่ มาโผล่ไหนก็ไม่รู้นะ หวังว่าเอลลี่คงรอเราที่ไหนสักแห่ง ในโรงแรมนี้ ครับก่อน ระเบิด ระเบิดกูใช้ไปลูกเดียวไม่ใช่เหรอ หายไปไหนลูกหนึ่ง ระเบิดหายมายากล หรือกูกดอะไรผิดไปวะ เช็ค ไม่มีคน ทางสะดวก เดินเก็บของได้ ก้อนอิฐ ตู้ล็อกเกอร์เปิดเลย กระสุนจุดสามแปดกับลูกธนู ห้องส้วมเน่าๆ โคตรจะโทรม ไม่ยังไม่หิว <laughs> ไปก่อน ห้องทำงาน นี่คงจะเป็นห้องผู้จัดการ มียามาฮ่าด้วย เปิดเก๊ะ มีเศษเหล็ก นักธุรกิจเขาเก็บเศษเหล็กไว้ในเก๊ะนี่เอง แล้วตรงนี้ก็มีโต๊ะสุภาพด้วยนะครับ โต๊ะครับ พอถ้าไม่สุภาพจะเป็น โต๊ะไอ้สัตว์
Here we go.
มาอัปเกรด มีเศษเหล็กอยู่สองร้อยกว่า อัพอะไรดีวะ scope ของไรเฟิลแล้วกัน จะได้สอยง่ายๆ ขาดเครื่องมือเลเวลสาม งั้นอัพความเร็วในการโหลดให้กับมอสเบิร์ก จะได้ยัดไวๆยามคับขัน ธนูไม่ได้วะต้องเครื่องมือเลเวลสี่ ทอรัสเดี๋ยวก่อน โคดิเฟนเดอร์ ยิงต่อเนื่อง สลับแม็กเร็วขึ้น เร็วขึ้นอีก เร็วโคตรพ่อโคตรแม่ เต็มสูบ ทอรัส ปอนโมเร็วๆ เร็วอีก เร็วได้แค่นี้แหละ รอเครื่องมือเลเวลสาม ไรเฟิล จุกระสุนเพิ่มอีกนัดหนึ่ง จะได้ไม่ต้อง chamber freeze ยัดเร็วขึ้นด้วย เหล็กมันเหลือ
This'll hold.
จากสองร้อยกว่าเหลือแค่สิบห้า หมดตูด เอ้ยเดี๋ยว ประตูนี้เปิดได้ แอลกอฮอล์เต็มผ้าเต็ม เศษเหล็กสิบ กรรไกร สกอตเทป ของ craft เราเยอะนะ แต่กระสุนเราน้อย ตอนนี้ก็เริ่มพอมีบ้างละ ได้อยู่ ห้องครัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวหนึ่ง มี hunter ด้วย
Finish it!
hunter ยิงผู้ติดเชื้อ
I got it!
ได้แล้ว
Nicely done.
เยี่ยม
You bit?
โดนกัดป่ะ
Not today.
ไม่ได้แดกกูหรอก
You?
มึงอะ
Not today.
ไม่โดนเหมือนกันเว้ย
All right.
เอาละ
Spread out.
แยกกัน
Make sure we didn't miss any more of these.
เช็คให้ชัวร์ว่าเราไม่ตกหล่นอะไร เชี่ยโจรใส่เกราะ แม่งปล้นมาจากเจ้าหน้าที่แน่ๆ ใส่เกราะใส่สนับศอก หันไป นั่นแหละตาม ย่อง ประชิดตัว จับ รัดคอ ไม่เปลืองชิป เพราะกูไม่รีบ ฉีกถุงเลแบบลับๆ สองตัว เท่าที่เห็นนะ น่าจะมีมากกว่านี้ ขวด เฮ้ยโผล่หัวมา นิ่งไว้ นิ่งไว้ มันเห็นศพ มันน่าจะเห็นศพ เดินมาดูละ มองเข้ามาเห็นศพเพื่อนนอนตาย อ้อมซ้ายตามหลังมันไปดีกว่า ถ้าไม่หันมากูจะเปิดด้วยขวด แล้ววิ่งไปรวบ หันไหม หันทางไหน ทางนี้ใช่ปะเปิดก่อนได้เปรียบ จับ มานี่ <coughs> เสร็จกูละ <laughs> งงละสิทำไมเพื่อนลงไปนอน นี่คือคำตอบ โอเคเหลืออีกสองตัว ว่าแล้วต้องตกหล่น ต้องดูให้ทั่ว สองตัวจริงไหม จริง งั้นก็ไม่ยากละ รอธนูยิงแม่งเลยเร็วดิ ลดความเสี่ยง ตัวซ้ายหันข้าง ตัวขวาหันหลัง กลางหลังเลย ทะลุหัวใจ ไม่ได้ยิน แม่งโคตรโง่เลย เพื่อนมึงร้องลั่นขนาดนั้น ทึ่มจริงๆนะมึง ตามเพื่อนมึงไป จบ นี่คือประโยชน์ของธนู เก็บเงียบ ระยะไกล โคตรดี มีแต่ขวดให้เก็บเหรอวะ นี่บันไดเดี๋ยวก่อน เดินดูตรงนี้ให้ทั่ว มีกระสุนมีอะไรไหม ไม่มี มีแต่อิฐกับขวด เออแน่นอนนี่มัน coffee shop ห้องกินอาหาร เอ้ย เศษเหล็กห้า หยิบเหล็กมา ไม่ใช่ยามาห้าละ ธนู reuse ได้สองลูกเลย เท่ากับไม่ได้เสียอะไรไป บันไดลิง หยิบมา พาดซะ ไต่ขึ้นไป เฮ้ย โดนเตะเข้าหน้า พลาดแล้วโจเอล แม่งรออยู่เลย เฮ้ย ชิบหายละ แม่งกดน้ำ ฝืนแรงมัน บีบคอคืน เฮ้ย สาวกำปั้น โอ้ย แม่งกดต่ออีก เฮ้ย ปืน ปืน หยิบปืน คว้ามา คว้ามาเชี่ยแม่งล็อกแขน จบ เฮ้ย ดิ้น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  จะได้แล้ว เฮ้ย มีมือลึกลับ มาหยิบปืนให้ เฮ้ย เอลลี่นี่เอง เย็ดเค
I shot the hell out of that guy, huh?
หนูยิงคนตายสินะ
Yeah, you sure did.
เฮ้ย ใช่ เฮ้ย เกือบไม่รอด
I feel sick.
โอ้ย จะอ้วก
And you just hang back like I told you to.
ทำไมไม่ อยู่เฉยๆอย่างที่บอกฮะ ไปเหวี่ยงเด็กมันอีก
Well, you're glad I didn't, right?
คุณไม่ดีใจเหรอที่หนูขัดคำสั่ง
I'm glad I didn't get my head blown off by a goddamn kid.
ฉันดีใจที่ หัวไม่เป็นรู เพราะโดนเด็กยิงกระบาล
You know what?
รู้อะไรไหม
No.
ทุเรศ
How about, hey, Ellie, I, I know it wasn't easy, but it was either him or me.
จะมีไหม เฮ้เอลลี่ ขอบคุณมัน ไม่ง่ายแต่ไม่มันก็เรา
Thanks for saving my ass.
ขอบคุณที่ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
You got anything like that for me, Joel?
ขอบคุณคนเป็นไหมโจเอล
We gotta get going.
ไปได้ละ
Lead the way.
นำไปเลย โจเอลทำไม่ถูกนะครับอันนี้ มึงเกือบตายนะน่ะเมื่อกี้ ถ้าไม่ได้เอลลี่ช่วยนี่คือโดนกดน้ำไปแล้ว มึงควรจะขอบคุณเอลลี่นะ เออ เอลลี่งอนแล้ววะ เดี๋ยวค่อยง้อกันต่อใน part หน้า ตัดจบแบบละครไทย ปลาทองจงเจริญ